สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับพอดแคสต์รายการที่พาคุณไปรู้จักโลกธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างลึกซึ้ง วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนเกมในวงการอาหารสัตว์เลี้ยง นั่นก็คือ Enzyme Technology หรือเทคโนโลยีเอนไซม์สำหรับนักธุรกิจและเจ้าของธุรกิจที่ฟังอยู่ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันอาจเป็นจุดแตกต่างที่ทำให้แบรนด์ของคุณโดดเด่นกว่าคู่แข่งได้เลยทีเดียว ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจปัญหากันก่อนค่ะ รู้ไหมคะว่าสุนัขและแมวย่อยโปรตีนได้เพียง 70-85%เท่านั้นจากอาหารที่กินเข้าไป โดยเฉพาะอาหารแห้งที่ผ่านกระบวนการ extrusion แบบอุณหภูมิสูง นี่หมายความว่าอะไรรู้ไหมคะ หมายความว่า 15-30%ของโปรตีนราคาแพงที่เราใส่ลงไปในสูตร กลายเป็นของเสียออกมาทางอุจจาระทั้งหมด จากข้อมูลของ Pet Food Industry Report 2024 พบว่า ปัญหาการย่อยไม่สมบูรณ์นี้ส่งผลให้ เจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องซื้ออาหารมากขึ้น 20-25%ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น เพราะต้องเพิ่มวัตถุดิบชดเชยส่วนที่ย่อยไม่ได้ สัตว์เลี้ยงมีปัญหาระบบทางเดินอาหารมากขึ้น นี่คือช่องว่างที่ Enzyme Technology เข้ามาแก้ปัญหาค่ะ เอนไซม์ก็คือโปรตีนพิเศษที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ช่วยย่อยสลายโมเลกุลอาหารขนาดใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กลง เพื่อให้ลำไส้ดูดซึมได้ง่ายขึ้น ในอาหารสัตว์เลี้ยงสมัยใหม่ เราใช้เอนไซม์หลายชนิด เช่น Protease ย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโน เพิ่มการดูดซึมได้ถึง 15-20% Lipase ย่อยไขมัน ช่วยให้ดูดซึมไขมันดี และวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดีขึ้น Amylase ย่อยแป้งและคาร์โบไฮเดรตสำคัญมากสำหรับสูตรที่มีธัญพืช เซลลูเลส ย่อยเยื่อใยจากผักผลไม้ ซึ่งตัวสัตว์เองผลิตไม่ได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ เอนไซม์เหล่านี้ทำงานได้ในอุณหภูมิต่ำ ไม่ทำลายสารอาหารอื่น ๆ และที่สำคัญทำงานก่อนที่เอนไซม์ของตัวสัตว์จะเริ่มทำงาน นั่นหมายความว่าย่อยได้เร็วขึ้นและสมบูรณ์ขึ้น ตอนนี้เรามาคุยกันในมุมของนักธุรกิจกันบ้างค่ะ ตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงที่มี Enzyme Technology กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ข้อมูลจาก Global Pet Food Market Analysis แสดงให้เห็นว่า ตลาดอาหารที่เน้น High Digestibility เติบโต 18%ต่อปี ผู้บริโภคยินดีจ่ายเพิ่ม 15-25%สำหรับอาหารที่มีเอนไซม์ แบรนด์ที่มี Enzyme Technology มี Retention rate สูงกว่า 30%ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะเจ้าของสัตว์เห็นผลจริงค่ะ อาหารน้อยลง อุจจาระน้อยลง กลิ่นน้อยลง ขนสวยขึ้น พลังงานดีขึ้น นี่คือ tangible benefit ที่ลูกค้ารู้สึกได้จริง ๆ สำหรับผู้ผลิตอาหาร การใส่เอนไซม์ยังช่วยลดต้นทุนได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่า 1. ใช้โปรตีนน้อยลงแต่ได้ผลเท่าเดิม ประหยัด 10-15%ของต้นทุนวัตถุดิบ 2. ลดปัญหาการร้องเรียนเรื่องระบบย่อย ประหยัดต้นทุนการดูแลลูกค้า 3. สร้าง differentiation ที่ชัดเจน สามารถขายในราคาสูงขึ้นได้ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ไม่ใช่ทุกเอนไซม์จะรอดจากกระบวนการผลิต อุณหภูมิในการอัด extrusion ที่ 120-180 องศาเซลเซียสจะทำลายเอนไซม์ส่วนใหญ่ทันที ดังนั้นเอนไซม์จะต้องถูกเคลือบด้วยสารป้องกัน หรือ Micro Encapsulation หรือฉีดเข้าไปภายหลังการผลิต นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเลือกซัพพลายเออร์เอนไซม์ที่ดีจึงสำคัญมาก ซัพพลายเออร์ที่ดีต้องมี เทคโนโลยีการเคลือบที่ทนความร้อน ผลวิจัยรองรับ efficacy ในสภาวะจริง มาตรฐาน GMP และ ISO Certified การรับประกันความคงตัวในระหว่างเก็บรักษา และอย่าลืมว่าการ communicate กับลูกค้าก็สำคัญเท่าๆกัน ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าเอนไซม์คืออะไร ทำงานยังไง และจะเห็นผลอย่างไร ถ้าสื่อสารไม่ชัด ลูกค้าอาจคิดว่าเป็นแค่กลยุทธ์การตลาดธรรมดาธรรมดา Enzyme Technology ไม่ใช่แค่เทรนด์ มันคือนวัตกรรมที่มีหลักวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจน และกำลังกลายเป็น Industry Standard ในอนาคต สำหรับนักธุรกิจที่กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือกำลังมองหาจุดขายที่แตกต่าง การลงทุนใน Enzyme Technology อาจเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่คุ้มค่าที่สุด แต่อย่าลืมว่าคุณภาพของเอนไซม์และการนำเสนอที่ถูกต้องคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ หวังว่าตอนนี้จะมีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้แล้วนะคะ ถ้ามีคำถามหรืออยากแชร์ประสบการณ์ ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ